วันนี้มีความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐค่ะที่มีการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคหลายจังหวัดด้วยกันกว่า เจ็ดสิบ คนเลยนะคะแต่ที่น่าสนใจก็คือการกลับมาร่วมงานทางการเมืองของนายสกลธี ภัททิยกุลค่ะซึ่งก็จะเข้ามาดูแลในพื้นที่กทมนะคะติดตามจากคุณดาวีชัยคีรีรายงานสดจากพรรคพลังประชารัฐค่ะคุณดาวีคะ
ค่ะคุณพึ่งนภาคะเป็นที่สังเกตนะคะว่านอกจากคุณสกลธี ภัททิยกุลที่เป็นบุตรชายของพลเอกวินัยภัททิยกุลเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารหกของพลเอกประวิตรแล้วยังมีป๊อปนิธิบุญยรัตน์กลินค่ะบุตรชายของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเพื่อนร่วมรุ่นตทหกของพลเอกประวิตรเปิดตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครกทมของพรรคพลังประชารัฐด้วยค่ะ รายชื่อของว่าที่ผู้สมัครสสหลายจังหวัดนับได้กว่า เจ็ดสิบ คนที่พรรคพลังประชารัฐจะเปิดตัวในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะคะส่วนหนึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครสสในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ยี่สิบแปด คนค่ะพร้อมๆกับคุณสกลธี ภัททิยกุลนะคะที่ comeback กลับมาร่วมงานทางการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐอีกครั้งไม่เพียงแต่สกลธีค่ะที่นับเป็นหลานรักของลุงป้อมด้วยเหตุที่บิดาพลเอกวินัยภัททิยกุลเป็นเพื่อนเตรียมทหารรุ่นที่หกรุ่นเดียวกับพลเอกประวิตรยังมีหลานลุงป้อมอีกคนนะคะคือป๊อปนิธิบุญยรัตน์กลินค่ะบุตรชายบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินตทหกร่วมรุ่นของพลเอกประวิตรที่ส่งทายาทมาร่วมงานทางการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐด้วยนะคะซึ่งป๊อปนิธิยืนยันค่ะว่าทั้งบิดาและภรรยาเป้ยปานวาดเหมณีนักแสดงชื่อดังนั้นได้ให้กำลังใจที่มาทำงานทางการเมืองส่วนคุณสกลธีค่ะเปิดใจว่ายังรักและเคารพทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพร้อมยอมรับที่ตัดสินใจมาร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐอาจเสียฐานเสียงที่อยากให้ไปร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์นะคะแต่สุดท้ายพื้นที่กทมนั้นมักจะอยู่ที่ช่วงช่วงโค้งสุดท้ายค่ะแม้การสู้ศึกในพื้นที่กทมนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ขณะที่ว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคพลังประชารัฐที่จะเปิดตัวหลัง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะคะพลเอกประวิตรเดินทางมาแล้วค่ะจะร่วมมาเปิดตัวด้วยนะคะว่าที่ผู้สมัครหลายคนเป็นอดีตสสอดีตผู้สมัครจากพรรคการเมืองอื่นและเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงค่ะและเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพรรคพลังประชารัฐเองได้ติวเข้มอบรมว่าที่ผู้สมัครนะคะทั้งเรื่องเทคนิคการหาเสียงและปราศัยโดยนายวิรัต รัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระบุว่าได้เน้นย้ำในส่วนของนโยบายบัตรประชารัฐ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนเป็นตัวชูในการหาเสียงมั่นใจว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พรรคได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งค่ะ
คราวที่แล้วเราก็บอกกันทั่วๆไปว่า นโยบายเจ็ดร้อยทั่วไทยแต่วันนี้เมื่อวานนี้นี่เห็น ผู้สื่อข่าวช่องหนึ่งออกว่า นโยบายนี้ต้องเรียกว่าป้อมเจ็ดร้อยผมก็บอกเอ๊ะตรงนี้ก็น่าจะเป็นสโลแกนที่ดีก็คือไปที่ไหนวันนี้นี่ประชาชนก็บอกว่าพรรคนี้มีนโยบายอะไรก็อ๋อป้อมเจ็ดร้อยผมก็บอกว่าก็ดีเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะได้บอกกับทุกๆคนว่านโยบายบัตรประชารัฐหรือ นโยบายบัตรประชารัฐที่เพิ่มจากสามร้อยเป็นเจ็ดร้อยเนี่ยเป็นป้อมเจ็ดร้อยก็ดีจะได้จำกันง่ายๆ
ขณะที่ในสัปดาห์หน้านั้นพรรคพลังประชารัฐจะทยอยเปิดนโยบายอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะคะและหลังจากนี้พลเอกประวิตรจะนำทีมเดินสายลงพื้นที่หลายจังหวัดด้วยตัวเองแต่ยังไม่มีกำหนดการที่ออกมาชัดเจนค่ะว่าจะไปที่จังหวัดใดบ้างนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้พรรคพลังประชารัฐจะจัดประชุมใหญ่วิสามัญนะคะโดยจะมีการตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคแล้วก็มีการแก้ไขข้อบังคับพรรคเกี่ยวกับเรื่องแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่อาจจะให้มีการตั้งก่อนที่จะมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งส่วนวันที่ สามสิบ มกราคมนั้นพรรคพลังประชารัฐเขาจะจัดงานระดมทุนพรรคค่ะคุณพึ่งนภาคะ
ขอบคุณคุณดาวีค่ะ